สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอัตตี้ฟรีแมนในช่อง ซี เอฟ เอ็ม นะครับหรือเรา S N S Thailand วันนี้เรานัดลูกค้าไว้คันหนึ่งครับเป็น Low Rider ST เครื่อง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จะมาใส่ cam กับเรา เดี๋ยวจะไปให้ชมกันว่าใส่ cam ม้ามาเท่าไหร่อะไรยังไง และมาตรฐานของเราการใส่ช่างเราดีแค่ไหนนะครับตอนแรกเราจะวัดก่อนนะครับว่ารถเดิมเนี่ยมามีม้าเท่านี้หลังใส่ cam เท่านี้หลังจูนเท่านี้แต่นะตอนนี้มีปัญหาท่านผู้ชมก็คือคอมพิวเตอร์น่าจะบอกว่าลาตาย <laughs> อดเลยครับ อย่างนี้เราก็ต้องใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวเวลามันบีบเวลามันบีบเลยเดี๋ยวไปใส่ cam ก่อนนะครับ ครับว่าตอนนี้นะครับอยู่กับรถแล้วนี่ขึ้นลิฟต์แล้วเรียบร้อยและสินค้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับก็จะเป็นชุดชุดเล็กมีเกี๊ยว ไม่ใช่ชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่ วันนี้ลูกค้านะครับเลือกใช้ cam นะครับ S and S สี่หกห้า นะครับ นี่ สี่หกห้า ก็จะได้ช่วงต้นนะครับได้ torque บอกเลยว่าลูกค้าต้องการแบบว่าแซงรถแล้วไม่ต้อง change เกียร์เนี่ยแหละครับตอบโจทย์ นะครับ พร้อม push rod นะครับ สีดำ แล้วก็ประคอง lifter ครับ หรือว่าตัวล็อก lifter หรือทับเป็ดครับ ครับอันนี้ของเดิมมันเป็นพลาสติกอ่ะอันนี้เป็นไทเท อ่า แล้วก็เปลี่ยนปลอกแฮนด์ด้วยครับวันนี้ลูกค้า ครับแล้วเดี๋ยวชมกันว่าใส่ cam ไปแล้วเสียงมันจะเปลี่ยนจากเดิมแค่ไหน แล้วก็ อัตราเร่งจะดีแค่ไหนนะครับลองชมกันครับผม ครับตอนนี้ก็ได้เปลี่ยน cam เสร็จแล้วนะครับนี่โล เอส ที ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวันนี้สิ่งที่ลูกค้าเลือกใช้จะเป็น cam S&S สี่หกห้า นะครับ push rod นะครับตัวล็อกลิเตอร์ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงกันว่ามันดังขึ้นมากแค่ไหนจากท่อเดิม คืออารมณ์มันก็ ต่างจากท่อเดิมมากไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าอัตราเร่งในเห็นได้ชัดแน่ เดี๋ยวเรามาลองวัดแรงม้าดูก่อนว่าก่อนจูนนะครับหลังจากรถเปลี่ยนท่อเปลี่ยนแคมสี่หกไปเนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไปลองวัดกัน ครับแล้วตอนนี้วัด จากแรงม้า ไม่ ก็หลังใส่สี่หกห้าไปเครื่องร้อยสิบเจ็ดนะครับ แรงม้าอยู่ที่เก้าจุดเจ็ด torque ร้อยสี่สิบสี่ อ่ามาดูกันว่าจูนไปแล้วม้าจะขึ้นมากี่ตัวแล้ว torque เท่าไหร่ไปชมกันครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเปลี่ยน cam กับจูนรถนะครับก็ผลที่ออกมาลูกค้า happy นะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่า สี่หกห้า เนี่ยมันขี่สนุกจริงๆ smooth มากๆนะครับแล้วก็คือแบบ cam เปิดมาเปิดมาต้องตัวนี้เลยครับ สี่หกห้า นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะเปลี่ยนและจูนกับเราโทรมาได้ที่ CFM สุพรรณครับที่ผมครับอาร์ตี้ศูนย์แปดเจ็ด ห้าเก้าสาม สองสองสองครับหรือน้องกอยครับศูนย์แปดหก สามศูนย์หก สอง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 หรือเจ๊ติ๋มครับศูนย์แปดสี่ สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า นะครับ หรือถ้าอยากจะคุยรายละเอียดก่อน พิมพ์เข้าไปในบ้านฟ้าครับ Facebook เข้าไปในเพจ CFM Part and Accessory for Harley Davidson นะครับ เข้าไปทักได้เลย มีแอดมินตอบอยู่นะครับ ถามราคาหรือทำอะไรได้หมด ท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมา หรือถ้าอยากจะไปชมของจริงๆนะครับ เรามีของที่แบบโชว์หน้าร้าน ให้ท่านได้ชมก่อนเผื่อเผื่อท่านใดแบบ ดูในนี้มันไม่ค่อยยากหรอกต้องมาดูของจริง แล้วโดนป้ายยานี่นะครับ มาดูของจริงของเราเยอะนะครับ ก็มาดูได้ที่ CFM นะครับ พิมพ์เลย Google Map ครับ CFM Suphanburi นะครับเขาก็จะพาท่านมาที่นี่เลยนะครับ ฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ